สวัสดีแฟนๆชาว NEWSPLUS ทุกคนค่ะ วันนี้เรามีข่าวบันเทิงมาอัปเดตให้ฟังกันอีกหนึ่งข่าวค่ะ หลังจากที่หนุ่มอารมณ์ดีแห่งบ้านเดอะสตาร์นะคะ ตั้ม วราวุธ ได้ออกมาเปิดใจในรายการว่า ตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับสาวนอกวงการอยู่ ซึ่งเคยเป็นแฟนคลับตนมาก่อน และทางครอบครัวฝ่ายหญิงนะคะ ก็ได้จ้าง หนึ่ง ล้านบาท ขอให้มีลูกโดยที่ยังไม่ต้องแต่งงานก็ได้ ทางนี้เองเลยเกิดเป็นกระแสดราม่าโจมตีหนุ่มตั้มว่าไม่สมควรที่จะเอาฝ่ายหญิงมาพูดถึงแบบนี้ ไม่ให้เกียรติผู้หญิงรวมไปถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงครอบครัวฝ่ายหญิงด้วยค่ะล่าสุดนะคะ หนุ่มตั้มเลยขอออกมาเคลียร์ประเด็นดังกล่าวในรายการคุยแซ่บโชว์ ยอมรับว่าการที่ครอบครัวฝ่ายหญิงเนี่ยจ้าง หนึ่ง ล้านบาทให้มีลูกโดยที่ยังไม่ต้องแต่งงานคือเรื่องจริง ตอนไปพูดในรายการหนึ่งแล้วมีการพูดถึงเรื่องนี้เขาเลยตัดเอามาโปรโมท จริงๆต้องไปดูบริบททั้งหมด ตนพูดในลักษณะที่ว่าครอบครัวฝ่ายหญิงเขาสมัยใหม่ ตนยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน ซึ่งครอบครัวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ขอให้มีหลานให้เขาก่อน เพราะเขาแก่กันมากแล้ว จ้างล้านหนึ่งก็ได้ เป็นการพูดเล่นๆกันเท่านั้นเอง มีคนมาด่าเราเราไม่ว่า แต่ไปด่าถึงครอบครัวฝ่ายหญิง อันนี้มันไม่ใช่ มันเป็นแค่การพูดเล่นเท่านั้นค่ะ